Probiotic ช่วยชะลอผิวไปไวกว่าอายุได้ อาหารและไลฟ์สไตล์มีผลต่อความสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ ซึ่งความสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้มีผลต่อสุขภาพผิวของเราเช่นกัน ปัจจุบันมีหลักฐานทางการแพทย์มากมายที่กล่าวไว้ว่าถ้าเรามีจุลินทรีย์ที่ดี จะช่วยชะลอริ้วรอย และช่วยให้เรามีสุขภาพผิวที่ดีได้ ทีนี้เราจะทำยังไงให้แบคทีเรียในลำไส้ของเรามีความสมดุล ข้อแรกก็คืออาหาร อาหารที่ Probiotic ที่ดีชอบก็ได้แก่พวกผัก หรือที่เราเรียกว่าเป็นพวกพรีไบโอติกนั่นเอง ผักหลากสีผลไม้ต่างๆ ที่มีรสชาติไม่หวาน ส่วนข้อ 2 นะคะ อาจจะเป็นอาหารกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น fermented food นะคะ ได้แก่พวกกิมจิ โยเกิร์ต นัตโตะนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มเชื้อแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ให้เรา ส่วนข้อ 3 นะคะ อาจจะใช้วิธีเติมเชื้อ Probiotic ที่ดีเข้าไปในลำไส้เราได้เลย ส่วนข้อสุดท้ายนะคะที่สำคัญมากก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ การเดิน การออกกำลังกายต่างๆ จะทำให้ส่งเสริมการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ ซึ่งจะทำให้เชื้อ Probiotic เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ในลำไส้ของเราที่ดีขึ้น แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะปรับแก้เริ่มต้นจากตรงไหนดี อยากเข้ามาปรึกษาหมอ ให้หมอแนะนำแนวทางในการปรับสมดุลลำไส้ให้ เชิญเข้ามารับคำปรึกษาได้ที่ Remede Wellness นะคะ